มดข่าวพาเพลินสวัสดีครับ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะครับทุกคน หนุ่มแชร์วิธีเปลี่ยนร่าง หนึ่งร้อยห้าสิบหก กิโล เหลือ เจ็ดสิบห้า ภายใน หนึ่ง ปี เผยวิธีเด็ดเป็นโพสต์ที่ได้รับการแชร์ในโลกออนไลน์ ซึ่งเป็นเรื่องราวของชายคนหนึ่ง ซึ่งพยายามลดน้ำหนักจาก หนึ่งร้อยห้าสิบหก กิโล เหลือเพียง เจ็ดสิบห้า กิโล ภายใน หนึ่ง ปี โดยเขาได้แชร์ภาพในขณะที่ยังน้ำหนักมากกว่า หนึ่งร้อย กิโล จนปัจจุบันสามารถลดลงมาได้สำเร็จ โดยการทานคลีน ออกกำลังกาย พร้อมบอกเคล็ดลับสำหรับทุกคนให้สามารถทำตามได้ โดยสมาชิก เฟซบุ๊ก เฟื่องฟูเชิดตระกูล ได้โพสต์ระบุว่า สวัสดีครับ พี่ๆ เพื่อนๆ น้องๆ ที่น่ารักทุกๆท่าน วันนี้เนทจะเริ่มมาแชร์ประสบการณ์ลดความอ้วนจาก หนึ่งร้อยห้าสิบหก กิโล ลดลงมาเหลือ เจ็ดสิบห้า กิโลใน หนึ่ง ปี เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริง และเนทก็ไม่คาดคิดเช่นเดียวกับหลายๆท่าน เนทลดความอ้วนตั้งแต่เดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ปลายปี หกสาม เนทใช้วิธีการกินคลีน ออกกำลังกายด้วยการเดิน หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง ปั่นจักรยานฟิตเนสที่บ้าน ทุกวันไม่เว้นวันหยุดราชการ เนทอยากบอกทุกๆท่านว่า ให้เลือกวิธีลดน้ำหนักที่เหมาะสมกับตัวท่านดีที่สุด การออกกำลังกายชอบว่ายน้ำ ปั่นจักรยาน เดิน วิ่ง เข้าฟิตเนส ตามที่ท่านชอบครับ อาหารก็เป็นปัจจัยหลักที่ทำให้ร่างกายดีและเสียได้ครับ และก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆท่านผ่านความอ้วนไปให้ได้ สุขภาพกายเป็นสิ่งที่สำคัญมากครับ และอย่าลืมชวนสมาชิกในครอบครัว หันมารักษาสุขภาพตัวเองให้มากๆนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะครับ ขอบคุณครับ